ว่า เศษอาหารที่เหลือนี้ป้าเอาไปทำอะไร
เอาไปให้ไก่ที่บ้านค่ะ
แล้วส่วนมากเหลือวันละ ถึงกิโลไหมครับ
ถึงอยู่ประมาณสองโลวันที่ขายดีนะ ถ้าขายไม่ดีก็โล ประมาณโลหนึ่ง
คิดยังไงกับเศษอาหารที่เหลือ
ก็คิดว่าโดยปกติแล้วนะคะ คนส่วนมากเวลากินอ่ะก็จะได้เยอะอยู่แล้ว บางคนก็ไม่ทานข้าว บางทีเวลากินข้าว ข้าวอาจจะเหลือ แล้วข้าวที่เหลือพวกเนี้ยก็ส่งกลิ่นเหม็น ให้แก่พวกชุมชนอะไรต่างๆ
ตอนนี้ก็จะมีเจ้าของฟาร์ม เขามาเอาถังมารองรับไว้ละส่วนหนึ่ง แต่ก็ยังรณรงค์ต้องสร้างความเข้าใจให้กับ แม่ค้าพ่อค้าหน้ามออยู่เนาะ